สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับชาร์เตอร์ซีเนนะครับ วันนี้พี่ชาติพาท่องเที่ยวที่ปราสาทหินเขาพนมรุ้งนะครับพี่ชาติมาเก็บภาพนะครับ โดยอุปกรณ์ที่พี่ชาติใช้วันนี้จะเป็น Nikon D810 เจ้าเดิม High Dynamic Range นะครับ แล้วก็เป็นตัว Tamron 15-30 f 2.8 นะครับ แต่พิเศษขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ วันนี้พี่ชาติมี CPL นะครับของ Haida ประกบกับ hood นะครับ hood lens นะครับ CPL แบบกลมตัวนี้จะใช้ในการตัดแสงสะท้อนนะครับ วันนี้พี่ชาติอยากให้ภาพมีความพิเศษขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็เลยเลือกที่จะพก CPL มาด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูภาพกันนะครับ แล้วก็ไปเที่ยวไปพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ โอเค ไปกันเลยครับ ไปดีกว่าครับ ร้อนมาก เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนดีกว่านะครับโอเคครับ ตอนนี้ก็มาถึงยอดปราสาทแล้วนะครับ จริงๆถ่ายภาพลักษณะนี้ต้องใช้ขาตั้งกล้องนะเพื่อนๆ แต่ว่าพี่ชาติแบกมาไม่ไหวนะครับ มันเยอะเกิน <laughs> ก็เลยขอใช้มือถือแล้วกัน จริงๆ speed shutter มันก็ได้แหละนะครับผม เรื่องการสั่นไหวมันไม่ได้มีปัญหา แต่มันจะมีปัญหาตรงที่ว่าการวาง composition การปรับ balance หมายถึงว่าความตรงของรูปภาพนะครับ มันจะทำได้ยากก็ว่ายากนะครับ ง่ายก็ง่ายสำหรับคนที่เขาเคยทำสำหรับช่างภาพทุกคนเขาไม่ได้ ซีเรียสเรื่องนี้นะครับเพราะว่าเขาวาง composition ได้ดีอยู่แล้วนะครับสำหรับมือใหม่พี่ชาติแนะนำให้ใช้ขาตั้งกล้องนะ โอเคครับผม ก็วันนี้นะครับหลักในการถ่ายภาพของพี่ชาตินะครับ speed shutter แล้วแต่แสงนะครับ แต่ว่าค่า f นะครับก็นู่นเลยพุ่งไปที่ f8 บางครั้งผมก็ต้องการเรียกความคมสูงสุดอยู่ที่ f14 เลยนะครับผม ภาพก็จะคมทั้งภาพไปเลยนะครับผมส่วนการวัดแสงก็ให้ดูที่ภาพหลังจอเลยนะครับ ว่ามันมืดไปหรือสว่างไปนะครับ ให้ปรับ speed ได้เลยนะครับคนที่ได้เปรียบจะเป็นคนที่พกขาตั้งกล้องมานะครับ วันนี้พี่ชาติไม่ได้ใช้เลยพี่ชาติไม่ได้พกขาตั้งกล้องมานะครับ เนื่องด้วยว่ามันอุปกรณ์ภาระมันเยอะมากนะครับไหนจะตัวกล้องในถ่ายทำวิดีโอ แล้วก็ขาตั้งกล้องด้วยนะครับ ถ้าแบกมาก็คนเดียวก็คงไม่ไหวแน่นอนนะครับผมก็เดี๋ยวไปถ่ายอีกมุมนึงนะฮะเดี๋ยวมันจะมีมุมพิเศษอยู่ เดี๋ยวพี่ชาติพาไปถ่ายด้วยกันนะครับผมโอเคไปกันเลยครับ ไม่อ้าแล้วไม่อ้าแล้ว <laughs> ไม่อ้าแล้ว สวัสดีครับ วันนี้ทริปท่องเที่ยวก็จบลงนะครับผมอากาศไม่ร้อนเลยนะครับ <laughs> ได้ดูเหงื่อผม เพราะว่าแบตต้องแบกกล้องนะครับ ก็เดี๋ยวเราไป ดูภาพหลังการ process กันนะครับ ว่าภาพจะสวยประมาณไหนนะครับผมยังไงก็ขอฝากปราสาทหินเขาพนมรุ้งอำเภอ อะไรอ่ะไม่รู้
อำเภอบ้านกวด
<laughs> มันกวดจังหวัดบุรีรัมย์เหรอใช่เหรอ เดี๋ยวผมทิ้ง ที่อยู่ดีกว่านะครับพอดีไม่ได้เตรียมข้อมูลมาโอเคครับผมสวัสดีครับ ไม่เตรียมข้อมูลมา
อำเภอบ้านกวดไง
อำเภออะไรป้า